โดนครับ โดน โดน โดนครับ โดน โดนนะครับ เต็มปากนะครับ เดี๋ยว gripper ก่อน เอา gripper ก่อนนะ เหยื่อน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่งสีดำตาแดงนะครับ เอาตัว เดี๋ยวนะ ดุจริงๆ ยอมรับว่าดุจริง แป๊บนึงนะ ไม่อ้าปากให้ซะด้วย อ้าว โอ้โห ดุจริง สู้ด้วย นะครับ เดี๋ยวนะโหน่งโป้งโป้งชึ่ง สีดำตาแดง นะครับ เดี๋ยวให้ดูไซส์ ไซส์ โอ้โห ไซส์โตเลยล่ะ บรรยากาศทุ่งยามเย็น นะ นี่ครับ สภาพหมาย แต่ตัวนี้ปล่อยนะ เป็นปลาช่อนแม่คอกครับ นะครับ น้าโหน่งก็ ตกบ้างปล่อยบ้างนะ อันนี้ก็ปลาช่อนแม่คอก สไตล์คนตกปลาทุกคนนะ ถ้าเจอแม่คอกก็ต้องปล่อยละ นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วย เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้ดู กบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง สีดำ ตาแดง ฝากผลงานด้วยครับ